ได้มีตั้ง อาสา บริบาลนะครับไว้นะครับ วันนี้เราจะมาติดตามว่าอาสาบริบาล ทำหน้าที่อะไรและทำอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อให้จะได้ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบได้รับรู้
รองศาสตราจารย์ วิรศักดิ์ ฮาดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม นำทีมคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม ลงพื้นที่ร่วมกับอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น
ตอนนี้น้องกำลังฝึกกลืนอยู่
ติดตามและเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและผู้ป่วยติดเตียง
อ๋อฝึกกลืน ดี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 
ในพื้นที่
เดี๋ยว
เมื่อก่อนน้องจะพูดสองคำตอนนี้น้องก็
หมู่ที่ 2 ตำบลคลองสามและได้ร่วมบันทึกเทปสกู๊ปสปสช.
สามารถสื่อสารได้โดยการพยัก
ได้
ของช่อง
หน้า
อ๋อ
7HD
ดีมากเนาะ เดี๋ยวก็หายวันหายคืนนะไม่เป็นไรหรอกเป็นกำลังใจให้
งานในส่วนของ Caregiver อสมหรือนักบริบาลท้องถิ่นเนี่ยค่ะของทางอบต.คลองสามนี้เราจัดแบ่งหน้าที่หรือว่ามีจำนวนบุคลากรยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้ อบต.คลองสามถือว่าเป็นตำบลที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศไทยนายกก็เลยจะเพิ่มนะครับอาสา บริบาลนี้นะครับเพิ่มขึ้นนะฮะอีกประมาณครึ่งหนึ่งประมาณสัก10 คนนะครับเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนที่ผู้ป่วยติดเตียงเพราะว่าขณะนี้ทางสปสช.เองนะครับท่านก็ได้ มีนโยบายที่จะให้มีการสร้างอาสาสมัครของ Caregiver นะฮะเพิ่มขึ้นนะครับทั่วประเทศนะครับทางผมเองในฐานะที่เป็นนายกอบต.คลองสามนายกสมาคมอบต.แห่งประเทศไทยตอนนี้ก็มีการประสานงานไปทั่วประเทศว่าให้มีการอบรมเจ้าหน้าที่ของ Caregiver นะครับตอนนี้ส่งไปตามเขตต่างๆครับเพื่อที่จะให้มันทันเกี่ยวกับเรื่องการใช้งบประมาณให้มันทันที่การดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะสังคมผู้สูงอายุที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ